ค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ เรามาต่อในการใช้บริการของ Google นะคะ เราใช้บริการ Google ในเรื่องของ Google Map นะคะ การค้นหาเส้นทางในการเดินทาง Google Earth การดูพื้นที่ภาคพื้นดินนะคะ การดูพื้นที่รอบโลกภาคพื้นดินได้ แล้ววันนี้นะคะ เราจะมาต่อในเรื่องของบริการของ Google อีกอย่างหนึ่งก็คือ Google Translate นะคะ หรือเรียกว่า Google แปลภาษานะคะเราก็กดเข้าไปที่ Google Translate นะคะก็จะขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นมาสองฝั่งนะคะ สมมติฝั่งนี้เราเลือกเป็นภาษาไทยก็หมายความว่าเราอาจจะมีคำศัพท์ภาษาไทยเราอยากให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือแปลเป็นภาษาอะไรได้อีกคะ เลือกได้เลยค่ะ มีตั้งแต่เนี่ยกรีกนะคะนอร์เวย์ ลาว ญี่ปุ่น จีน เยอะเลย แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ มีให้เราค้นหาเลือกได้หมดเลยนะคะ แต่งั้นครูขอเป็นอังกฤษดีกว่าเนาะ ภาษาที่เราใช้กันอยู่แล้วภาษาสากลนะคะณตอนนี้พอแม่เลือกมาแล้วเสร็จไหมแม่ก็กดออก เปลี่ยนก็ได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นไทย อังกฤษเป็นไทย ไทยเป็นอังกฤษแล้วแต่เรา ตรวจหาภาษาหมายความว่าคำว่าตรวจหาภาษาตรงตำแหน่งนี้ก็คือให้เราใส่คำที่เราอยากจะค้นหานะคะ ให้เราใส่คำที่อยากจะค้นหาอย่างเช่นแม่แบบว่าแม่เขียนหน่อยแม่เขียนภาษาเนาะเปลี่ยนภาษาเขียนเอาคำศัพท์อะไรดีจรวดดูซิคำว่าจรวดมันจะแปลให้เราได้ไหมจรวดภาษาไทยภาษาอังกฤษก็คืออะไรคะแล้วลองฟังเสียงดูซิทีนี้ถ้าเกิดเราออกเสียงไม่ชัดเราก็ฟังเสียงได้
Rocket.
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Rocket.
แล้วถ้าเกิดเราอยากจะค้นหาคำว่าอะไรหรือจะเป็นประโยคแบบง่ายๆก็ได้เหมือนอย่างเช่นฉันเป็นครูสมมติฉันเป็นครูนะคะเป็นประโยคเขาก็สามารถแปลให้เราได้แบบคร่าวๆนะคะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ยังพอเป็นคร่าวๆได้I am อะไรคะ
I am a teacher.
ฟังทางนั้น
I am a teacher.
หรือคำศัพท์ที่มันยากๆแล้วเราออกเสียงไม่ได้เราก็อาศัยฟังเสียงจากเจ้า Translate นี้ได้เหมือนกันนะคะ เสียงนี้ก็คือเสียงที่เป็นต้นฉบับนะคะ ถูกต้องนะคะ ออกเสียงอักขระได้ถูกต้องเอาคำว่าอะไรดี เอาคำว่าตัดสินใจดูซิเอาคำว่าน่าสนใจดีกว่า คำว่าน่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้อ่านว่าอะไรเด็กๆอ่านออกไหม มันออกเสียงเหมือนที่เราออกเสียงไหม เราก็ลองมาฟังที่ Translate หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ Siri ใช่ไหมคะลองฟังดู
Interesting.
ไม่ได้ออกเสียงเหมือนเราเลยนะ ฟังใหม่นะ
Interesting.
นะไม่ใช่ resting นะ เมื่อกี้เราออกเสียง interesting ใช่ไหม แต่ไม่ได้ออกแบบนั้น ฟังอีกรอบหนึ่ง
Interesting.
เห็นไหมคะ ฉะนั้นเราก็สามารถฝึกภาษาได้นะคะ ออกสำเนียงเราออกเสียงให้เหมือนเขาได้ ตกใจล่ะ ตกใจ สมมติว่าตกใจ ตกใจอ่ะ ตกใจอ่ะเซอร์ไพรส์ใช่ไหม มันจะออกเสียงเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไหม ก็ฟังได้นะคะ
Surprise.
นะออกเสียงยังไงฟังอีกรอบนึงนะ
Surprise.
ทีนี้ใครอยากให้ครูค้นคำไหนอะไรหรือว่าเรามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แต่เราไม่รู้ความหมาย เราก็มากดตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อตรวจหาภาษา เด็กๆลองบอกภาษาอังกฤษครูมาคำศัพท์มาสักหนึ่งคำที่แบบว่าไม่รู้ความหมายดูซิ เขียนว่าอะไรบ้าง ตัวอะไรบ้าง
TREA
TREA คำนี้เหรอ
SURE.
SURRE อย่างนี้เหรอ สมบัติมันแปลว่าสมบัติแล้วออกเสียงดูสิ
Treasure. Treasure.
แล้วใครอยากได้อีก ภาษาอังกฤษอีกอันนึงที่แต่ว่าไม่รู้ มีไหมมีไหม ประมาณนี้ ภาษาจีนที่เราเรียนไปมึกก็ได้นะ แต่ว่าแป้นพิมพ์ของแม่ไม่มีภาษาจีน แป้นพิมพ์ไม่มีซินิวน่าจะแปลว่า นั่นแหละ นะคะ มันไม่มีเนาะ แป้นพิมพ์ไม่มี ก็ประมาณนี้ก็คือ อันนี้ก็คือการใช้ Google Translate หรือ Google แปลภาษานะคะ